สวัสดีครับแอร์บัสแอร์พอร์ตแคมป์ วันนี้ยังอยู่กันที่เกาะช้างเหมือนเดิม วันนี้มื้อเย็น หลังจากที่เราไปทำงานกันมา ที่ครัว
แสงอรุณ
แสงอรุณเหนื่อยไหมมาวันนี้
เนี่ย นิดไม่ต่อนอน
เหนื่อยไหม
ไม่เท่าไหร่
แดดร้อนด้วยไปหลายร้านเลย
มาที่นี่
ได้ลูกค้ากลับมา กระแสตอบรับดีอยู่
มาที่นี่ signature คือหอยเชลล์
วันนี้เรามีอะไรกันบ้างวันนี้ น้ำพริกไข่ปู
มีปลาหมึก
นี่เราก็กินง่ายๆครับ
พริกไข่ป
ปลาหมึกู
หมึกไข่ทอดกระเทียม
ปลาหมึกไข่
ทอดกระเทียม
แดดเดียว
อ๋อหมึกไข่แดดเดียวก็ผิด แล้วก็ ไก่ทอด
ไก่
เพราะว่า
กระเทียม
อันนี้หอย
หอยเชลล์
มาในหลายวันเจอหมึกเจอกุ้งไม่ไหวแล้วคิดถึงไก่
เชลล์ทอดกระเทียม อันนี้อร่อยนะ อันสองอันนี้คือ signature เราอยู่เกาะช้าง
อันนี้ก็คือ หอยเชลล์
อืมเกาะช้าง แล้วก็ต้มจีทะเล
แล้วก็ต้มจืดทะเลนะครับนี่บรรยากาศโดยรอบ
มีเจปลาอร่อยอร่อยด้วย
เอาเรียกว่าหย่อยหย่อยให้ปอดน้อย
โอ้ยวิวร้อยล้านเหมือนเดิม
อร่อย
อ่ะคือรับประทาน
เดี๋ยวจะไปไหนกันต่อ ฝากติดตามแอร์บัสแอร์พอร์ตแคมป์ด้วยนะครับ
ไปไหนต่อ
ในช่อง TikTok ช่อง YouTube เพจ Facebook
อาซูชิ
ทำงานด้วยแล้วกินไปด้วย อันนี้มื้อไหนเนี่ย
มันลึก
<laughs> โอเคสวัสดีครับอ้าว
จะไปชอบของเลย
มื้อเช้า
บัส สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ